ปฏิภาณปฏิสัมพิทาสงฆ์ สัตบุรุษผู้ทำลงธรรมวิสัย ร้อยเรียนแจ้งตรัสรู้ธรรมมุโตไทย สว่างไสวก้องเกรียงไกรในสามแดน บำเพ็ญสู่ปุพโตพระวิมุตติ บริสุทธิ์คุณธรรมคำแถลง อหังการดั่งภูผาข้าจะแสดง ออกจากใจที่เห็นแจ้งโมกขธรรม ธรรมกะบุญญพลังฝังในจิต พระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชาสรร กราบเบื้องบาท พระพ่อครู ผู้ทรงธรรม จะเดินตาม จะมุ่งมั่น ด้วยหัวใจ อนิรุทธผู้ล้ำเลิศ เลิศปัญญา พระเมตตากรุณาวิสุทธิสม จารึกไว้ ในพุทธสมัยพระสมณโคดม อย่างรากลึก ธรรมกะ ทรงอมตะธรรม